สวัสดีครับอยู่กับผมอากิวันนี้จะไปโครงการธรรมยุวกาชาดกันนะครับ ใช่ไหมพี่ฟูจิ
ใช่แล้วอยู่ไหนอ่ะ ที่ไหนอ่ะ
ที่ไหนเอ่ย
ฉันไม่รู้เธอต้องบอกนะ ฉันขับรถอ่ะ เดี๋ยวฉันพาไปขอนแก่นนู่นนะ
วัดบ้านขอนแดง
วัดบ้านขอนแดงเป็นวัดประจำหมู่บ้านอยู่ตรงข้ามโรงเรียน บ้านขอนแดง จริง ๆเขามีชื่อของเขานะเธอเดี๋ยวเราไปดูหน้าวัดเลยแล้วกัน
ดิสโก้
ถึงแล้วนะคะวัดบ้านขอนแดงเราไปดูกันว่าชื่อวัดอะไรพี่อากิจำได้ไหม
จำไม่ได้
นี่เพื่อนๆเราก็มากันแล้ว2 คัน3 คัน วัดโพนงามใช่ไหมใช่วัดนี้ไหมยาย อันนี้ใช่บ้านขอนแดงไหมล่ะ มันไม่อยู่ตรงข้ามโรงเรียนยังไม่ถึงมั้งเนี่ย อันนี้คือวัดโพนงาม วัดนี้เราวัดสวย เราชอบไปวัดไงเราก็พายายมาวัดสาธุเด้อเขตโรงเรียนบ้านขอนแดงเห็นป้ายไหมเขตโรงเรียน เนี่ยเห็นไหมมีหมาต้อนรับ2 ตัว ถึงแล้วนะฮะพี่น้องอันนี้ของจริงแล้วนะ นี่โรงเรียนบ้านขอนแดงอยู่ขวามือ วัดอยู่ซ้ายมือ ชื่อวัดโพสีสมโพ โพสีสมโพธฮะ โพสีสมโพธ ที่นี่เขามักจะมีหมอลำ แต่วันนี้เราไม่ได้มาดูหมอลำ ยายไปด้วยไหมคะ ยายก็ นั่งเล่นอยู่แถวนี้ไปหาหญิงย่ารอก็ได้ หญิงย่าไอ้บิ๋มนะ อุ้ยครูอ๋อสวัสดีค่ะ
ครับผม เข้าไปเลย
ใช่ ปีเตอร์เป็นสายตำรวจ
ใช่
วันนี้ตำรวจจะมากินอะไร
นี่ไง
ร้านที่เราชอบมาหม่ำเป็นประจำ
คุณโดนเกียน
เธอได้อะไรมั่งอากิ เราได้ปลากรอบนะคะ แล้วก็ข้าวปุ้น10 บาท แล้วก็ตำโคราชอีก40เป็น60